ประกาศตามหาโคซกนะครับ โคซกไปไหนละ โคซกถ้าบักขใจมานี่จะเลื่อนยศปิ๊กไปเป็นสารวัตรยังเก่าเนอะ มาละมาละขจายมา สนามมันเงียบเหงาถ้ามามี ลองหุ่มกลับมาภาคนี่นะ
โอ้โหภาพ
<laughs> เนาะ ต่อกันที่คู่ชิงที่3นะครับ ระหว่างทีมโจ้ป้าแดงกับทีม butterfly ตอนนี้สกอร์อยู่ที่2-2 โจ้
แบบอยากเห็นพี่พัฒน์ภาคแบบปูจานแบบ
บัตเตอร์ฟลายนี่ฟิตจริงๆนะครับยังหนุ่มยังแน่นโอ้สวยมากครับลูกนี้นำไปแล้ว3-2แม่ ทีมมามืดจริงๆนะครับทีมนี้ไม่ธรรมดาเลยฮะ โดดเด่นมากครับในช่วงวัยเดียวกัน2คะแนน เกือบลงฮะ
อุ้ย
โจประแดงตัดได้ ออกไหมออกก่อนสวยมาก
ตัวแบกทีมนี้ไปแล้วเหรอ
ไปไหนแล้ววะตัวแดง
<laughs> ได้ยินว่ากลับบ้านแล้วพี่
ขึ้นบ้านแล้วกันฮะ กลับบ้านเหรอ
ใช่พี่ได้ยินว่ากลับบ้านแล้ว
น้องปอกลับไปแล้วเหรอฮะ แย่แล้วครับผม ปอไปไหน
กลับแล้วครับผม
อ๋อ
อ๋อพี่ปอไปแข่งบาคณะอยู่
ไปแข่งบ้านข้างหน้าอยู่
แข่งอะไรนะ
บ้าไปแล้ว
บาคณะของคณะวิทย์ว่า
ครับพี่ ทีมบัตเตอร์ไฟนำอยู่4-2
สวยโอ้โหเบี้ยเหี้ย
สวยมากฮะ โจพลิกมา สวยโจ
เฮ้ย
reverse เวอร์ไปนิดนึงครับเปิดไปนิดนึง ออกมาบัตเตอร์ฟลาย shoot ไหมแม่
มันจ่ายทำไมเนี่ย
เป็นผม shoot ไปแล้วนะครับลูกนี้2 คะแนนไม่หลอกสวย
เฮ้ย
step back แม่
เฮ้ย
ดูทูวิชั่นเยอะไปหน่อยนะฮะลูกนี้ ตีขึ้นมาเป็น4-3โจ้โจ้ น้องกล้องกล้องกันเนี่ย น้องกล้องเคาะมาเคาะมาสวยมากทรงดีฮะ ครับครับครับ
พี่จะเอาชื่อทั้งหมด
จับบอลมาเช็คบอลก่อนนะครับ
อันนี้วิวพี่
กรรมการของเราแมตช์นี้เป็นอาจารย์จวนและอาจารย์คิมนะครับ ชุด
ลงไป
สวยมาก rebound โดย
โฟร์พี่อันนี้
บัตเตอร์ฟลายได้อยู่ น้องกล้องได้ น้องกล้อง สวยมากต้อง stop ยี่เอา น้องเพชรมีประโยชน์ไหมเอีย สวยมากครับ สกอร์เป็น4-4 อันนี้มันชื่ออะไรนะ
เชฟพี่
ไอเชฟเหรอ
ครับอัน
น้องเชฟ
เบอร์13โฟร์พี่
เบอร์13
โฟร์
โรสเชฟ อันนั้นนะวิวเหรอ
วิว
น้องเชฟ rebound โดยน้องเชฟน้องเชฟออกมา น้องเชฟ2คะแนน
เฮ้ย
ไม่โดนห่วงฮะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยก็ว่ากรรมการจะโดน
ดูทักษะของอาจารย์คิมก่อนนะฮะแม่
คือว่าแบบกรรมการโดนข้ามไปเลยอะ
ทักษะของกรรมการ
บอกกรรมการด้วย
น้องกล้อง เล่นต่อ กลับมาที่น้องโจ้ ไม่มีสำรองแล้วนะฮะทีนี้ สวยมากน้องโจ้
โอ้โห
แม่ถ้าลงนี่
มาที่เชฟ
ออกมาที่น้องเชฟน้องเชฟบอลหลุดมือยังได้อยู่ส่งมาที่น้อง
โอ้ วิว
วิว2คะแนนสวยมากตรงนี้ ส่งดีฮะอนาคตไกล น้องเพชรออกมาด้วยความใหญ่น้ำหนักชักมาเมื่อเช้านี้
เฮ้ย
ไม่ถึงห่วงฮะ
ลูกใจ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 พี่ลูกใจ
โอ้เป็นการจ่ายที่
ลูกใจลูกใจ
ทุกอย่างถูกคำนวณไว้แล้ว rebound ทุกอย่างถูกคำนวณไว้หมดแล้วครับน้องเพชรบอก
ใส่ไป มาที่วิว
มาที่น้องวิว ฝืนไปหน่อยฮะ น้องเชฟเคาะมาสวยมาก floater
ต่อไปพี่ต่อไป
เพชรออกมา3คะแนน มาที่น้องโจ้
มึงก็บอกกรรมการดิ
เชฟ วิว
บอกกรรมการพี่
ไอ้นั่น float ใช่ไหมตัวเล็ก float ใช่ไหม
ไอตัวนี้วิวพี่อันนี้โฟร์
ไอ้ float ตัวสูง อันนี้อะไรนะ
อันนี้อิง
เปลี่ยนตัวน้องอิงเข้ามานะครับ น้องโจ้2คะแนน
หายใจลึกหายใจลึก
ไม่โดนห่วงฮะ
5-4ครับ ป้าแดง
บอลอยู่ที่น้องเชฟ
ตะกี้เราพูดว่าอะไรนะ
น้ำแดง
มาที่น้องวิวน้องวิวใช่ไหม2คะแนน
ใช่พี่ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
วิวใช่ไหม น้องวิวนี่ดูชุดมีทรงมากนะครับ ชุดใกล้เคียงกับทุกลูก ดูดีสามัคคีมีเหตุผล
ออกไปจุ
shot clock เหลือ3วินาทีนะครับ 2 คะแน
เฮ้ย
นโอ้ย
โอ้โห เก่งแก่น
น้องวิวนี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยนี่
มาได้เชียร์พี่
มาที่น้องเชฟเคาะออกมา jump shot สวยมากครับอีกนิดเดียว น้องอิง สวยมาก เล่นได้ดีมากครับทีม butterfly น้องเชฟ ยังไม่ดีพอครับน้องโจออกมา น้องก้อง2 คะแน
เฮ้ยลง
น
โอ้โห
ยังไม่ดีพอฮะ น้องเชฟมาน้องอิง โดนทิปฟาวโดยโจ้ป้าแดง ไม่ครับต้องฟังกรรมการครับไม่ครับต้องฟังกรรมการนะฮะคุณโจ้ ชุดฟรีโท1ลูกครับโดยน้องอิง จะแม่นขนาดไหน สกอร์อยู่ที่5-4อ้าวไม่โดนห่วงครับผิดกติกาไหมฮะ
อ๋อพี่เพชรออกด้วย
สีแดง ก็มึงชุดไม่โดนห่วงไง มึงชุดไม่โดนห่วงไง ชุดไม่โดนห่วงลูกโทษชุดต้องชุดโดนห่วงไม่โดนห่วงก็เปลี่ยนเลย น้องเพชรใช้ความใหญ่ <laughs> บอลแทบแตก <laughs> ใหญ่หยวงหรือเปล่าโอ้โห อ้าว ตาคิวครับเล่นต่อไปฮะยังเล่นต่อไป
ต่อไปต่อไปพี่ต่อไป
กรรมการยังไม่หยุดให้กรรมการหยุดให้แล้วครับ ไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับ ตามกติกาต้องเล่น2 คนนะฮะ น้องวิว น้องอิงโอ้ step back
โอ้โหเฮ้ย
บ้านเป็นทูวิชั่นนะครับ
ลูกใจลูกใจพี่ลูกใจ
<laughs> ดูเคอรี่เยอะไปหน่อยฮะ <laughs>
เฮ้ยโอ้โห
โจ้ น้องเพชรยัง rebound ได้ครับถึงแม้จะบาดเจ็บ น้องโจ้โอ้โห
โอ้ยเล่นคนเดียวโอ้
ไม่ walk ครับไม่ walk วันนี้โจ้ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาไม่ walk ครับผม วันนี้เขาพิสูจน์อย่างเต็มตัวแล้ว ว่าเขาไม่ walk อ้าว
เฮ้ยพี่สวยพี่เจ้า ไปพี่พี่เจ้า
เฮ้ยยิงจริงๆแม่บ้ายุจริงๆ rebound โดยน้องอิง สวยมากครับน้องเชฟน้องอิงชูดไหมไปได้ไปหาห่วงไม่เปล่าครับน้องเพชรขาใหญ่กว่า
ฝากกรรมการไว้ ฝากกรรมการโอ้
น้องโจ้ ล้มไปแล้วครับ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า
อ้าวน้องเพชร
โอ้ไอ้ก้อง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 
จะถึงห่วงแล้ว
เฮ้ย
โดยการจ่าย
ไอ้โจ้ไอ้โจ้ไอ้โจ้ยิงพี่ไอ้โจ้ยิง
ถ้าตะกี้โดนหัวนี่ นึกถึงอดีตเลยนะฮะ ถ้าตะกี้โดนหัวนี่นึกถึงอดีตเลยเมื่อก่อนเราก็เคยเห็นภาพนี้กันมาก่อน
โอ้โห
2 คะแนน นำห่างออกเป็น
5-8พี่
5-8ทีม Butterfly นำน้องก้องชูดไหม2 คะแนน ยังไม่ดีพอ น้องวิว2 คะแนน ในมือปืนของเราของ Butterfly จริงๆนะครับ rebound ได้โดนโจ้เคาะออกมาจับแล้วน้องก้องยังไม่ออกมาเลย น้องอิงถึงห่วงไหมถึงห่วงแต่เจอความใหญ่เข้าไป เพชรบอกกูไม่ได้ขยับเลยเพชรชูด
เฮ้ย ไอ้กล้องแม่งมันล่นละ
ได้ลูกโดนน้องวิวออกมาที่น้องอิง2 คะแนน ว้าว ขอเวลานอกในทีม โจ้ป้าแดง ตอนนี้เวลาเหลือ2 นาที 20 วินาทีโจ้ป้าแดงตามอยู่5-8ดูแล้วนักกีฬาจะมีอาการบาดเจ็บแต่ต้องฝืนเล่นนะครับเพราะว่าตัวสำรอง
เฮ้ย ทีมนึงมีโค้ชด้วย
ไม่อยู่แล้วนะฮะ
จะเล่นแล้วเข้าไปถือบอล เขามีสิทธิ์เราไม่มีสิทธิ์
ยอดโค้ช <laughs> ยอดโค้ชดังเมื่อกี้ผมเห็นดังที่สอนแล้ว <laughs> ผมเคยเห็นโค้ชสอนแบบนี้ฮะเหนื่อยแค่ครั้งเดียวปึ้มครับ อะไรคือเหนื่อยแค่ครั้งเดียวฮะ <laughs> อะไรคือเหนื่อยแค่ครั้งเดียวครับผม <laughs> ไปน้องกล้องไปเลี้ยงไป เพชรเหนื่อยแค่ครั้งเดียวเหนื่อยแค่ครั้งเดียว
เดี๋ยวแค่เดียว
เชฟ
เพชรเหนื่อยแค่ครั้งเดียวพี่มึงสอนไหม rebound ได้โดยน้องวิว
โค้ชพี่
น้องโฟสอ่ะ
อย่าเข้าได้เอา
นี่กูงงไปหมดละ วิวออกมานี่ละ rebound ได้โดยโจ้ เข้าไปเพชรออกก่อนนะเพชร
โอ้เพื่อน
เอาไม่เอาแล้วมึงอะไม่เอาแล้ว รีเวิร์สสวยมาก
ถ้าไม่ตาย
ตีตื้นเป็น 5-6ครับเหลือเวลา1 นาที 44 วินาที8-6ครับขอโทษฮะ โจมานะโจ2 คะแนนเพื่อเสมอโจ2 คะแนนเพื่อเสมอ น้องก้อง2 คะแนนเพื่อเสมอ เดี๋ยวไป ส่งให้โจ2 คะแนนเพื่อเสมอโจ
มาไวแล้ว
โจป้าแดง the legend ลูกนี้เป็นตำนานจริงๆฮะอ้าว
เอา
ยังไม่ทันจากนี้เลยโดนละ พลิกกลับนำไปนะครับโดยทีมบัตเตอร์ไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เหลือเวลา1 นาที 9 วินาที บัตเตอร์ไฟนำอยู่1 คะแนนครับ9-8น้องเชฟ jump shot
ใส่กล้อง
ออกมาน้องก้องน้องก้องออกเต็มๆก่อนฮะออกมาโจโจ the legend โจ the legend โจ เพชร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 
เฮ้ย
เพชร โอ้โห ลูกต่อไปครับลูกต่อไปลูกต่อไปมีสมาธิครับลูกต่อไปมีสมาธิ
ไอ้เด็กครั้งเดียวเด็กครั้งเดียว
โอ้เหลือเวลาอีก40วินาทีครับ
ใส่กล้องใส่
ทีม
ลงไป
โจ้ป้าแดงที่มานำนะครับเป็น10-9เกมกำลังคุกคีสูสีเหลือเวลา33วินาทีตอนนี้น้
ไอ้ เชฟพี่ไอเชฟ
องเชฟชุดไปไม่ลงครับน้องอิง rebound มา
โหด
ตีเสมอไหมยังไม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เสมอครับ rebound บอลอยู่ที่ใครบอลอยู่ที่บัตเตอร์ฟลายครับออกมา น้องอิงได้เข้าไป
เฮ้ยต่อไปพี่ต่อไป
น้องกล้อง rebound มา โอ๊ยยังได้อยู่ครับจำบอลฮะจำบอล เหลือเวลา15วินาทีครับ
เปลี่ยน
สกอร์อยู่ที่10-9บัตเตอร์ฟลายจะตีเสมอได้หรือไม่ บัตเตอร์ฟลายจะตีเสมอได้หรือไม่
เหนื่อยครั้งเดียวเหนื่อยครั้งเดียว
ทีมดาวรุ่งของเรานะครับ น้องๆยังเรียนม.ปลายอยู่
เขาไม่เยี่ยเขา
เก่งเกินตัวครับ ได้ไป เช็คบอลก่อนครับมีสตินะครับมีสติ เล่นเลยครับน้องฟอส
เฮ้
ตีเสมอได้ครับผมเป็น 10-10เหลือเวลาอยู่10วินาทีเหลือ9ครับ8
ยเฮ้ย
7 6 5เหลือ5วินาทีครับ5วินาทีบอลอยู่ที่บัตเตอร์ฟลายจะทำได้ไหมจะปิดเกมได้ไหมครับ ปิดเกมได้ไหม
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
rebound
เฮ้ยไอ้โจสวยพี่ไอ้โจยิงพี่ไอ้โจยิง
rebound โดยโจ้ ต้องเล่นแล้วล่ะ หมดเวลาการแข่งขันเสมอไป10-10ครับ
มาแล้วอีกสองลูกพี่
รู้สึกว่าจะไม่มีต่อเวลานะฮะ ใครทำได้2คะแนนก่อนชนะนะครับผม ใช่ไหม ไม่มีเวลานะ
ไปชัวร์พี่
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วนะครับใครทำได้2คะแนนก่อนชนะครับเมื่อวานถามอาจารย์ไนท์มาแล้วฮะ แต่ shot clock มีเหมือนเดิมนะครับ
ไอ้นิวว่าไปชัวร์พี่
เดี๋ยวขอพี่ต้อมเซตแป๊บนึงฮะ shot clock ปกติ shot clock อย่างเดียวครับ โอเค ใครถึง2ก่อนชนะนะครับนั่นเท่ากับว่ายิงนอกเขต3คะแนนนี่ชนะเลยนะ ชนะเลยไหม The Legend โอ้นำไปแล้ว1คะแนนบัตเตอร์ไฟนำไปก่อนนะครับ1คะแนนทีมโจ้ป้าแดงทีมโจ้ป้าแดงถ่ายบอลออกมาออกยังไงออกยังไงเลี้ยวออกได้ออกมา3คะแนน
โอ้โห
เลี้ยวเข้าไปโจ้ป้าแดงโจ้ถ่ายบอลไหมไปที่น้องกล้องยิงชนะเลยไหมครับ step back น้องเพชรโจ้ โอ้
เดี๋ยวยังไม่ชนะต้องนำ2 แต้ม
ก็มันยิง2คะแนนไง
ไม่ต้องนำ2 แต้ม
ไม่ใช่ใครถึง2ก่อนชนะ
ใครถึง2เหรอ
ใช่
ใช่เหรอเอาใครถึง2
สกอร์เป็น